ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับ
โอ้ เห่อะมาก
เห่อโอ้ยเหรอนี่เห่อแล้วเหรอ
ยังไงบ้าง อาการมันเป็นยังไงครับพี่ตู่
อาการเป็นยังไง
เหมือนเก็บอาการไม่อยู่นะตอนนี้
จริงเหรอครับเก็บทรงไม่ค่อยอยู่จริง
อาการก็คือไปดูเวลาไปอัลตราซาวน์เนาะ
ๆครับ
ก็จะบอกว่าอะไร
ก็จะบอกว่าอุ๊ยจมูกเหมือนพ่อเลย
เคลม
มีคางแล้วอะไรเงี้ยแล้วดูขายาวได้พ่อแน่อะไรเงี้ย
ไม่เห็น เหมือนพ่อไปหมดทุกอย่าง
เหมือนพ่อหมดเลยตอนนี้
คุณพ่อเคลมหมดเลยตอนนี้เคลม
เคลมหมดเลยครับเคลมหมดเลยประกันชั้นหนึ่งแล้วตอนนี้
เคลมทุกอย่าง ขายาวเหมือนพ่ออะไรทุกอย่างเหมือนพ่อหมด
ครับ ถูกต้องฮะ
แต่แม่ตั้งท้องนะ
โอเคโอ้ยรักแม่ที่สุดครับรักแม่ที่สุด
ดูแล
แต่จริงๆเราอยากให้เหมือนใครครับมาให้เหมือนใครมากกว่ากันหรือยังไงก็ได้คุณพ่อคุณแม่เอาไปคนละ
ผมยังไง
คนละครึ่งแล้วกัน
ผมได้หมดครับเหมือนเขาก็ได้เพราะว่าสวยครับ เพราะว่าเขาสวยลูกผมไม่ได้หน้าตาดีๆอะไรเงี้ยฮะ
คุณพ่อก็หล่อ
ครับแบบนั้นอุ๊ยเขินเลย ผมรอประโยคนี้อยู่แล้วครับ
แต่ที่สำคัญก็อยากให้เขาแบบแข็งแรงสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนี้ก็
ครับ
27 วีคแล้วกำลังจะเข้าเดือนที่ 7 พอเข้าเดือนที่ 7 เราก็ต้องเริ่มนับลูกดิ้นแล้วว่าลูกดิ้นวันหนึ่งกี่ครั้งแบบ
ใช่ ครับ
น้อยไปไหมมากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ไม่เคยนับกัน
ใช่ใช่ใช่เป็นประสบการณ์ใหม่จริงฮะก็ตื่นเต้นมากตั้งแต่วันแรกเลยโหตั้งแต่วันที่รู้ว่าเขาได้ไข่มาเนี่ยผมก็เครียดเพราะว่าของวินเนี่ยปีหลังๆมาทำงานเยอะมากจากสเปิร์มเมื่อ4 ปีที่แล้วอ่ะมันมีเยอะมากพอหลังๆอ่ะมันน้อยลงแล้วเหมือนที่คุณพูดบนเวทีเลยคือ
ว่ายวนว่ายวน
มันว่ายวนๆอยู่กับที่มันไม่ค่อยวิ่งแล้วที่นี่เขามีตัวชื่อว่าตัว
สเปิร์มแม็ก
สเปิร์มแม็กฮะเขาจะสามารถคัดสเปิร์มที่ดีที่สุดมาเพราะไข่เป็นไข่ทองคำมันหายากถ้าเกิดว่าสเปิร์มไม่ดีเข้าไปเนี่ยกลัวมีปัญหาอีกเขาก็คัด
คือที่ JFC เขาจะมีเทคโนโลยีที่สำหรับคนที่มีบุตรยากครบถ้วนทุกอย่างอย่างตัวสเปิร์มแม็กอะค่ะมันจะเป็นตัวที่แบบนักวิทย์เองอะก็ต้องเก่งด้วยในการที่จะคัดสเปิร์มโหแบบมันมาเราได้ทีมได้มันเป็นล้านล้านตัวเลยนะเพื่อที่จะคัดมาแค่แบบ
จนได้ออกมา ครบถ้วนจริงๆใช่ ใช่ใช่ฮะ
3-4 ตัวเพื่อมาผสมแต่ตัวสเปิร์มแม็กมันจะไปช่วยว่าตัวที่นักวิทย์คัดมาแล้วอ่ะมัน
ดีสุดไหมพร้อมหรือเปล่า
ใน DNA ข้างในอ่ะมันสมบูรณ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ใช่ฮะแบบนั้น
อย่างแพ้มีอาการแพ้ท้องหนักไหมครับหรือว่า
ไม่มีอาการแพ้เลยแม้แต่วันเดียว
เออจริงเหรอ
ไม่มีเขา
ไม่แพ้เลยแต่ว่าแค่กินเยอะมาก
ผมว่าถ้าเรียกแพ้ท้องก็คือที่แปลกคือเขากินทุกอย่างที่เขาไม่เคยกิน
ยกตัวอย่างเช่น
อย่างเช่นเอาอย่างเช่นแบบมุดอย่างเช่นพวกอะไรอ่ะ
โรตี
ปลาทูเงี้ยอย่างหัวปลาทูเขาไม่เคยกิน ผมให้เขากินเขาก็ยอมกินคือเขากินทุกอย่างที่แบบ
หรือปกติไม่กินผักชีเลยก็กินแล้วก็
เขาก็กิน อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าอะไรมันก็อร่อยไปหมดทุกอย่าง
เวลาไปถ่ายคลิปด้วยกันอ่ะแล้วต้องมีร้านขนมหวานอ่ะเขาชอบบอกผมว่าเธอห้ามด้วยนะจะกินได้คำเดียวเดี๋ยวหมอดุฉันฉันจะไม่กินแล้วร้านนี้ไม่กินแล้วแต่พอหยิบถ้วยขนมยืนจ้องอย่างเงี้ยจ้องแบบ
ก็จะไม่ให้กินก็ยังไงอยู่
เออ
ก็ยังไม่ได้ผมต้องซดให้หมดถ้วยเลย
เราต้องกินให้หมดไปเลยเราจะได้ไม่กิน
ไม่เหลือให้เขา ใช่
แล้วในเรื่องของอารมณ์นะครับคุณแม่แบบหงุดหงิดหรือแบบ
ไม่เลยครับไม่เลยโชคดีมากอารมณ์ดีมากครับผมเลยสบายไปด้วยรอด
ไม่เลยไม่เลย อารมณ์ดีคือเคยได้ยินมาบอกว่าคนที่ตั้งครรภ์อ่ะจะมีความสุขมากแต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีความสุขขนาดนี้คือ happy มากอย่างปกติเป็นคนทำงานเยอะแล้วบางทีเราก็จะเครียดกับงานแต่พอแบบเหมือนพอเรามีลูกเนาะเราก็รู้สึกว่าแบบ ปล่อยมันไปบ้างแล้วมันก็ชีวิตมันก็คือ happy มากอะค่ะอืม
ใช่ปล่อยวางง่ายขึ้นครับ
อืม
ลดอัตราการบ่นไปได้เกินครึ่งเลย <laughs> ล้อเล่ ล้อเล่นล้อเล่น
แสดง
ล้อเล่น
ว่าการบ่นหายไปเลยใช่ไหม
โอ้เขาไม่เลยเขาอารมณ์ดีแล้วแบบแล้วก้าวไกลมันบางทีแบบเพราะว่าทำอะไรแบบผิดพลาดบ้างเขาแบบเขาดุปุ๊บเขาหายเลย
อารมณ์ดีอ่ะ
ซึ่งเราก็เป็นแบบเหมือนหมาหงออะพอดุมาก็จะบอกยังไงยังไงหันไปมองพอมองปุ๊บเขายิ้มให้อุ้ยหุยงงเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หรือมันเป็นทางออกสำหรับการแก้ภรรยาบ่น
ก็ ท้องไปเรื่อยๆเลยไหม ออกลูกไปเยอะๆทำทีมบาสทีมบอลไปเลย
ไม่ตอนเนี้ยคือ7 เดือนแล้วแล้วก็อีกประมาณสัก 2 เดือนเนาะก็น่าจะคลอดก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยมันเร็วจังเลยแบบอยู่อีกแป๊บหนึ่งก็ได้นะเพราะว่า
ครับ ฮะใช่ใช่
happy
พอเห็นเอ๊ะพอต้องใส่นะลูกก็ถามแล้วเอาอีกคนไหมล่ะโอ้
อ่า คนนี้
ย ผมก็เดี๋ยวขอดูคนแรกก่อนดีกว่าครับว่าเขาออกมาแล้ว
ว่าเป็นยังไง
เป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็มือใหม่ด้วยก็ยังไม่สามารถจะเคลมได้แต่คิดว่าถ้าตัวอยาก happy ก็อยากมีคนหนึ่งครับให้เขาเป็นเพื่อนกัน
เพราะว่า ก่อนหน้านี้เราไปญี่ปุ่นมาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไม่ได้อีกยาวพอเข้าเดือนที่7เนี่ยจะเริ่มเดินทางไม่ได้แล้วขึ้นเครื่องบินไม่ได้ตอนไปญี่ปุ่นเราก็เดินวันละ19,000อยู่นะแบบเริ่มไม่เหนื่อยแต่พอจะเข้าเดือนที่7เนี่ยมันเริ่มเหนื่อย มันเริ่มเหนื่อยขึ้นเพราะว่าเหมือนมีหัวใจ2ดวงอยู่ในเรา
ผมว่าตอนอยู่ญี่ปุ่น อ่า
คุณแม่ก็จะหัวใจเต้นเร็วขึ้นเราก็จะเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพี่ตู่มีความเป็นแม่สูงด้วยไหมครับว่าแบบว่าปรับให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบอารมณ์
มากครับ โอ้ยต้องเห็นเขาเวลาเขายืนอยู่หน้าตู้ร้านอาหารอ่ะแล้วเขายืนมองเขาลูบท้องไปด้วยอ่ะเธอจะทำอะไรอ่ะอุ้ยลืมตัว
บางทีก็เผลอแบบโอ้อยากกินจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
หมุนท้องเนี่ยเลยหมุนหมุนหมุน
แต่เราทำได้เพื่อลูกเลยใช่ไหมคะหมายความว่าแบบบางคนหมอห้ามเรื่องน้ำหนักต้องควบคุมอะไรอย่างเงี้ยคุณตู่ก็แบบ
ทำไม่ค่อยได้หรอกครับน้ำหนัก <laughs> เรื่องหนักเยอะทำไม่ค่อยได้ครับ
เคยไปหาคุณหมอครั้งหนึ่งแล้วก็น้ำหนักขึ้นเยอะคือขึ้นมา2 กิโลในช่วงเดือนแรกๆอะไรเงี้ยซึ่งคุณหมออุ้ยมันเยอะไปนะอะไรเงี้ยเขาบอกได้คุณหมอเดี๋ยวเดือนหน้ากลับมา จะลดลงมาจะแบบลดลงมาให้ได้อะไรเงี้ยพอกลับไปหาหมอขึ้นมาอีก3 โล
ขึ้นไป 3 โล
แถมมาอีกหนึ่ง
แต่ที่แต่ยังดีคือของเขามันออกที่ท้องเยอะครับ
ใช่แต่คุณหมอบอกว่าด้วยน้ำหนักของลูกอะค่ะก็ค่อนข้างโตเกินของเราอะเกินเกณฑ์
ตัวเขาไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ก็เหมือนแบบที่กินมัน
มาลงลูกเลย
ลงลูกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างในเดือนที่เท่าไหร่นะเดือนที่5เดือนที่6มันก็ประมาณ450 กรัมอะฮะ
อืม
ของเรามันมา600 กรัมแล้วคือตัวโตกว่าแล้วอย่างล่าสุดไปมาหมอก็อู้อีกแล้วเหรอคือ
เบบีต้อง 450 อู้แบบเบบีตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
โตไวมากอะไรเงี้ยครับก็ดีใจอะครับ
ทราบเพศหรือยัง
เพศยังไงครับ
เพศเดี๋ยวรอเดือนหน้าให้เขา เฉลยครับเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
เฉลยใช่ค่ะ
แต่เมื่อกี้เหมือนหลุดสวยอยากให้สวยเหมือนแม่มา
ออกไม่เพราะว่าแม่สวยครับถ้าแม่สวยลูกมาหน้าตาดีแน่นอน ทำไมไม่มองว่าของเล่นที่ผมเตรียมไว้ลูกชายล้วนๆอ่ะ ผมหาเรื่องถอยมาตลอดในทุกวันเนี่ย ใจผมว่าอยากได้ทั้งคู่เลยครับทั้งชายทั้งหญิงใครได้หมดเลยเพราะว่าเอาจริงไอเรามันผู้ชายเนาะก็อยากจะมันๆอยากจะแบบเพราะของที่เตรียมไว้มังกรอ่ะก็เต็มไปหมดแล้วอ่ะแล้วเมียก็รู้ตอนที่เอามาออกสื่อแล้วว่ามีตัวนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยรู้ตอนที่ของมาอะไรอย่างเงี้ยฮะแบบนั้น
ห้องเพิ่งนี้เตรียมไว้หมดแล้วทุกอย่างพร้อมเลยไหม
เดี๋ยวเราจะเนี่ยค่ะจะย้ายบ้านเดือนหน้า
ครับ
น่าจะย้ายบ้านแล้วก็จะเริ่มเตรียมห้อง
ใช่ใช่ก็ต้องเตรียมสเปซไว้ให้เขาวิ่งเล่นแล้วเงี้ยฮะ
ต้องเริ่มเนี่ยแหละสัมภาษณ์พี่เลี้ยงและ
สัมภาษณ์พี่เลี้ยงใช่
หาแล้วหาไว้แล้ว
สัมภาษณ์พี่เลี้ยงครับ
ต้องหาแล้วเพราะว่าน่าจะคลอดประมาณพฤษภาค่ะก็ตอนนี้ต้องสัมภาษณ์พี่เลี้ยงแล้วพี่เลี้ยงอาจจะต้องมาอยู่กับเราล่วงหน้า1 เดือนเพื่อเขาจะต้องช่วยเตรียม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เป็นจังหวะที่ดีว่าบ้านใหม่ที่เราสร้างก็เสร็จพอดีครับ
เสร็จพอดี
ก็ไปอยู่บ้านใหม่เลย
เหมือนต้อนรับน้องเลยบ้าน
ทุกอย่างมันเลยช่างเป๊ะขนาดนี้ครับ happy มากเป๊ะมาก
แล้วอย่างเรื่องคลอดอะไรเงี้ยค่ะต้องดูเช็ควัน
ดูครับดูฮะแล้วก็
ดูเลิกค่ะนัดพระอาจารย์ไว้ต้นเดือนหน้า
ใช่ พระอาจารย์ที่เรานับถือครับ
ที่จะดูเลิก
เขาเป็นพระอาจารย์ท่านเดียวกับที่ให้วัน
ดูเลิกแต่งงาน
ดูฤกษ์แต่งงานให้ซึ่งเป็นวันที่ดีมากวันที่เราแต่งงาน
จำได้ไหมวันที่เท่าไหร่
วันที่20 ธันวา
ดีเราไว้นะ
อยู่ๆจะวูบเลยเมื่อกี้ จะวูบขาไมเลยแล้วกันหัวใจเต้นแรงเสียวแวบเลยเพราะว่ามันเป็นวันที่วันพระอาจารย์เขาให้เลิกมาล่วงหน้าเป็นปีครับแล้วเป็นวันที่อากาศที่เมืองไทยมันแล้ว outdoor แล้วเป็นอากาศเย็นมากแล้วพอต่อมารัฐบาลประกาศล็อกดาวน์เพราะโควิดเลย
ใช่เราแต่ง <coughs>
ครับ โอ้ยกลัว
20 ธันวา
ใจหายอยู่
แล้วพอ 21ก็คือล็อกดาวน์เลยก็คืองานสุดท้ายของปีนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยพอดี
ครับ ใช่ฮะ ใช่ครับ
แต่คำถามเมื่อกี้ทำคนช็อกไปด้วยนะคุณรู้ยังไงไม่
เห็นไหมผมคนจริงผมคนจริงออกอาการที่เห็นเสียวคือเสียวเลยครับ
คือเราต้องดูพี่เลี้ยงอะค่ะเราคำนึงถึงอะไรเป็นอย่างแรกเลยถ้าเกิดเราจะต้องสัมภาษณ์เขาเลือกเข้ามา
ก็จริงๆเป็นความรู้ใหม่ของเราเหมือนกันเนอะว่าเราต้องสัมภาษณ์ยังไงแต่ว่าต้องดูคนที่น่าจะต้องจริตตรงกับเราแล้วก็
ครับ อ่า
อาจจะต้องเขาบอกจริงๆต้องดูหลายอย่างมากอย่างเช่นพฤติกรรมดูความสะอาดดูบุคลิกเนาะ
เราต้อง
ดู
ดูดวงด้วยนะว่าตรงกับเรา
ดวง
ให้เข้ามาได้ด้วย
ดูดวงด้วยเข้ามาได้ด้วย
ต้องได้ อาจจะคิดว่าได้สัก3คนก่อนแล้วน่าจะต้องดูดวงนิดนึง
ใช่ครับ
โอ้โห อยากจะใช้สักกี่คนคะพี่เลี้ยงเนี่ยต้องมาวัดดูดวงกันเนี่ยค่ะ
ก็เราเลือกตอนนี้มีให้เลือกอยู่ประมาณ10กว่าคนแต่ว่าจะเลือกน่าจะเลือกมาสัก3คนแล้วอาจจะต้องดู
ครับ
ต้องปีอะไรพี่ดูดวงนี้คือต้องปีเขา ไหนต้องปีอะไร
จริตที่ต้องก่อน
เออดูโหงวเฮ้งใบหน้าดูที่อย่างที่มันได้ดูจังหวะก่อนเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
เพราะพี่เลี้ยงก็จะมีปัจจัยหลายอย่างอย่างเช่นบางคนเขาก็จะเลี้ยงอย่างเดียวไม่บางคนเขาบอกไม่ซักผ้าไม่ทำกับข้าวเลี้ยงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่าคนไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่เราอยากได้แบบฟู นี่เลยใช่ไหม
ถ้าฟูได้เลยก็ดีค่ะ
ครับ
แต่ก็ต้องดูเรื่องราคาด้วยเนาะ
เออ เงินก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะฮะ
ราคาก็ โอ้โหก็แรงแรงอยู่
เนาะก็แรงไม่หรอกก็นั่นแหละให้ดูแลลูกเราเต็มที่
แต่เราก็อยากได้คนที่ เราจะคัดเลือกคนที่แบบมีความรู้เรื่องปฐมพยาบาลด้วยเพราะเราก็เป็นพ่อแม่มือใหม่เนาะแบบบางทีเราไม่รู้อาการใดๆอะไรเงี้ยก็อยากจะได้คนที่แบบสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้หรือว่ามีศูนย์ที่เขาสามารถโทรได้24ชั่วโมงเวลาลูกมีอาการอะไรเขาสามารถโทรหาเข้าศูนย์ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเลือกแบบนั้น
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่